สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เบื่อแอดหรือยังคะอ่าเรามาเจอกันใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า ของงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหวัง แนวทางของชุดสองตัวล่าง แอดรัชนกมีโชค แนวทางของมิสเตอร์บอล แนวทางของหนุ่มราชเทวี แนวทางของเลขเด่นหลักสิบล่างแอดตะพาโชค แนวทางของแอดหนึ่งเพิ่มเติมมาฉบับที่สองซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะแอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนะ แนวทางของแอดกล้องเพิ่มเติมมานะคะ เป็นฉบับที่แปล ปริศนาปกแดงนะคะ แนวทางของแอดโตเพิ่มเติมมาเป็นชุดเน้น แนวทางของเลขดับบนแอดนาคิโนนะคะ แล้วก็ แนวทางระดับสิบหน่วยบนแอดตังนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่ทางแอดหวังเนาะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะแอดหวังนั้นเข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นหกนะคะ ถ้าใครวิ่งหกนะคะก็รวยกันไปใช่ไหม ในงวดนี้นะคะให้มาแนวทางเด่นที่สามกับหกนะสองตัวให้มานะคะ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ห้า แล้วก็หก แปดนะคะ งวดนี้จะเข้าทางเลขเด่นหรือที่ส่วนตัวด้วยก็ลุ้นกัน ท่านที่ขอมาแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดหวังนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อ่าแอดหวังซึ่ง <laughs> เพิ่มเติมมาเป็นแนวทางเลขเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนเลยนะคะอ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายสุดเลยนะคะ งวดนี้แอดหวังก็ให้เด่นหลักร้อยมาคือ สาม สอง หนึ่ง เด่นสุดที่สามนะคะ ฉบับที่สองนะคะก็นี่เป็นหลักสิบบนให้มาคือ ศูนย์ สาม แล้วก็หกนั่นเองนะ แล้วก็ฉบับที่สามเป็นหลักหน่วยบนนะคะ ให้มานะคะก็จะมี ห้า หนึ่ง แปด สอง นะคะ จับสามตัวเอาเองเลยนะ งวดนี้นะคะลุ้นกันว่าแนวทางของแอดหวังจะเข้าแนวทางเลขเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นมิสเตอร์บอลนั้นหลุดไปใช่ไหมในงวดนี้แอดก็ลงให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้มาในงวดนี้นะชุดสามตัวให้เน้นที่ ศูนย์ หก สอง นะคะอ่าแล้วให้ วิ่งงวดนี้วิ่งสองนะ สองตัวเน้นที่ ห้า สอง กับ หก สอง นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่าเขาว่าจะเข้าหรือเปล่านะแนวทางของมิสเตอร์บอลแคปหน้าจอไปถ้าที่เราติดตามลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ แอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนั่นเองนะคะอ่าได้มาในงวด นี้นะคะ ฉบับนี้เพิ่มเติมมาเป็นฉบับที่สองแล้วเป็นในทางล่างตรงนะคะ ให้มาคือ เก้า ศูนย์ เก้า หก และ เก้า แปด เห็นกันไหม นี่ เก้าศูนย์ เก้าหก และ เก้าแปด นั่นเองนะคะ ให้เด่นหลักสิบล่างที่ เก้า นะคะ แล้วก็ให้เด่นหลักหน่วยล่างที่ หกแปดศูนย์ นะคะ ก็จับให้ตามนั้นนะสำหรับทางของแอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนะคะ เจ้านี้แอดได้ลงทางที่เป็นทางบนไปแล้วนะคะ แล้วก็ในทางล่างด้วยใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าฉบับนี้ก็เน้นอีกทีหนึ่งนะ อืม แคปหน้าจอไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดรัชนกมีโชคซึ่งเป็นแนวทางสองตัวล่างตรงนะคะ ให้มาตามนี้เลยนะคะ ก็คือ เก้าสอง นะคะ เก้าสอง งวดนี้จะมาล่างไหม เราก็ลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะ หนุ่มราชเทวีบอกว่าให้วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับเก้านะคะ ให้วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับเก้า ชุดวัดใจคือ เก้าหนึ่ง เก้าสาม สองเก้า และ เก้าเก้า นะคะ ชุดรองก็ตามนี้เลยนะคะ เห็นไหม ชุดรองนะคะ อ่า นี่ มีชุดรองมาให้ด้วยนะคะ อ่า งวดนี้นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะเข้าหรือเปล่านะ หนุ่มราชเทวีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดกล้องนะ ซึ่งเจ้านี้นะคะแอดได้ อ่า ได้มาเพิ่มเติมนะคะ เป็น เป็นแนวทางที่แปลปริศนาปกแดงนะคะ สัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่านี่เข้า สี่หนึ่งสอง ตัวบนตรงๆเลยใช่ไหมคะ แอดลงให้อยู่นะ ย้อนดูได้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ แอดกล้องให้มา แปลอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด และ ศูนย์แปด นะคะ อ่า งวดนี้นะคะลุ้นกันว่าจะเข้า อ่า อีกหรือเปล่านะ แอดกล้องได้แปลไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ อ่า เลขเด่นหลักสิบล่าง แอดตาพาโชคในงวดนี้ให้มาคือ เก้า กับ ศูนย์ นะคะ เก้า กับ ศูนย์ ลุ้นกันนะคะว่า เก้า หรือว่า ศูนย์ จะมาหลักสิบล่างนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดโตเพิ่มเติมมาเป็นชุดเน้นก็บอกว่างวดนี้นะคะ ให้เน้นบนที่ ห้าหก หนึ่งห้าหก นะคะ เน้นล่างที่ เก้าสอง และให้กันที่ หนึ่งห้า นะ งวดนี้จะเข้า อ่า หรือเปล่าก็ลุ้นกันสำหรับชุดเต็ม แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดโตนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของ แอดนาเคโนเป็นดับบนนะคะ หรือดับร้อยสิบหน่วยบนนั่นเองนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลขหนึ่งผ่านไหม ไม่ผ่านนะคะ เพราะออกอะไร ออกศูนย์สี่หนึ่งเลขหนึ่งอยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ อ่า สำหรับในงวดนี้นะคะ แอดนาเคโนให้ดับ ร้อยสิบหน่วยบนอยู่ที่สองนะคะ งวดนี้จะผ่านหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะ แคปหน้าจอไปนะคะ ท่านที่เราเลขดับ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับ สิบ หน่วยบนของแอดสตังนะคะ สำหรับคนที่แล้วให้มาคือเลขหก ผ่านไหม ผ่านนะคะ เพราะว่า สิบ หน่วยบนที่แล้วนั้นเป็นเลขสี่กับเลขหนึ่งนะ ในงวดนี้นะคะ ก็ให้ดับสิบหน่วยบนอยู่ที่ สอง นะคะะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นการสลับเลขดับหลักสิบหน่วยบนของแอสตังนี้นะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า ของงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางไหนที่แอดนำเสนอผิดพลาดนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงทุก อี พี ด้วยนะ ค่ะ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ